สุดอันตรายบ้านร้าวทั้งหลัง ทรุดจนอยู่ไม่ได้ แถมผ่อนยังไม่หมด วันนี้ไปกันที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ หลังหญิงร้องสื่อ ซื้อทาวน์เฮ้าส์ขนาด 2 ชั้นกว่า 1 ล้านบาท จนทุกวันนี้ยังไม่สามารถเข้าอาศัยอยู่ได้ เนื่องจากบ้านเริ่มแตกร้าวทั้งหลัง เหล็กเส้นโผล่แถมบางส่วนพังลงมากองกับพื้น ขณะเจ้าตัวร้องหลายหน่วยงาน แต่เรื่องยังเงียบอีกด้วยครับ จากในกรณีข่าวบ้านร้าวแถวพระสมุทรเจดีย์นะฮะว่ากันว่าแถวนั้นเคยเป็นบ่อกุ้งบ่อปลาแล้วก็มีน้ำทะเลหนุน Ceo นุคิดว่าสาเหตุหลักๆนี้เกิดจากอะไรบ้างครับ
หลักๆเลยนะครับก็คือพื้นที่แถวนั้นน่าจะเป็นพื้นที่อ่อนนะครับพื้นที่ลุ่มน้ำที่เคยเป็นดินเลนมาก่อนดังนั้นการฝากเสาเข็มให้ลึกมีการเทสเข็มหรือว่ามีการบอริ่งเข็มเนี่ยแล้วเจาะไปในความลึกที่เราต้องการหรือวิศวกรกำหนดเนี่ยสำคัญมากนะครับ ดังนั้นนะครับเวลาเราเลือกซื้อบ้านในพื้นที่ที่เป็นดินเลนนะครับหรือเป็นที่ถมใหม่เนี่ยท่านต้องคำนึงไปถึงในเรื่องของเสาเข็มเป็นหลักเอาแบบก่อสร้างมาดูแล้วก็วิศวกรประเมินก่อนนะครับให้มีความลึกของเข็มที่เพียงพอ
จากในข่าวบอกว่าซื้อตั้งแต่ปี 52 พบปัญหาปี 65 ก็คือว่าผ่านมาแล้ว 13 ปี จริงๆแล้วความเสื่อมอายุของอาคารตามการออกแบบนี้ฮะมันควรจะอยู่กี่ปีหรือว่าอายุการพังทลายของบ้านควรจะต้องเป็นอย่างไรบ้างครับ
ที่จริงแล้วนะครับพูดยากนะครับเรื่องพวกนี้ถ้าจะพูดไปค่อนข้างกว้างมากนะครับแต่ท่านควรจะกำหนดจากอ้างอิงจากการรับประกันของบ้านนั้นๆนะครับอย่างเช่นท่านซื้อบ้านโครงการท่านก็ควรที่จะดูสัญญานะครับว่าเขาระบุประกันโครงสร้างกี่ปีนะครับมันก็มีตั้งแต่5ปี10ปีนะครับแล้วแต่หมู่บ้านที่ท่านเลือกซื้อนะครับท่านก็ต้องพิจารณาหากหมดประกันไปแล้วนะครับนี่เป็นสิ่งที่ต้องระวังว่าท่านต้องทำใจนิดหนึ่งนะครับหากบ้านท่านสมมติประกัน10ปีแต่บ้านท่านมาพังปีที่11นะครับเสี่ยงมากที่ท่านจะต้องรับผิดชอบตนเองนะครับหรือหาช่างมาซ่อมเองนะครับส่วนใหญ่ไม่สามารถไปเรียกร้องอะไรจากโครงการได้ดังนั้นนะครับผมจะมองย้อนลึกขึ้นไปนิดนึงว่าเวลาเราจะซื้ออะไรบ้านอะไรสักอย่างเนี่ย เราต้องเช็คประวัติโครงการนั้นให้ดีนะครับแล้วก็ดูบริบทโดยรอบว่า คนที่เขามาอยู่ระยะ ยาวหรือว่าอยู่ก่อนหน้าหรือบริเวณแถวนั้นน่ะเขามีลักษณะการอยู่อาศัยที่โอเคไหมนะครับหรือว่าบ้านยังคงทนแข็งแรงหรือไม่นะครับไปสอบถามบ้านข้างเคียงได้นะครับว่าที่แถวนี้เป็นที่น้ำท่วมขังหรือเปล่าดินแถวนี้เป็นดินที่อ่อนนุ่มทรุดตัวได้ง่ายหรือเปล่านะครับหากเช็คบริบทพวกนี้แล้วนะครับท่านก็สามารถประกอบการตัดสินใจในการซื้อบ้านในที่นั้นๆได้นะครับ
ก็แสดงว่าวิศวกรที่เซ็นแบบเอ่ยหรือว่าผู้รับเหมาในการก่อสร้างหรือแม้กระทั่งโครงการเองเนี้ยต้องรับผิดชอบอะไรบ้างหรือเปล่าฮะ
ที่จริงก็มีส่วนผิดนะครับสิ่งปลูกสร้างบ้านคอนกรีตเนี่ยเขาอยู่กัน50ปีอยู่ได้นะครับแต่ว่า10กว่าปีแล้วทรุดแล้วพังเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับการออกแบบโทษการออกแบบซะทีเดียวไม่ได้ต้องคำนึงไปถึงการก่อสร้างด้วยดังนั้นท่านก็ต้องไปสืบสาวราวเรื่องค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะครับแล้วหาคนรับผิดชอบเนี่ยยากจริงๆนะครับบางทีอาจจะถึงขั้นไปฟ้องร้องกันนะครับแต่ท่านก็ไม่สามารถที่จะ ไปเรียกค่าใช้จ่ายจากส่วนใดมาได้ง่ายๆนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากนะครับ ต้องทำใจนิดนึงหากบ้านท่านอยู่ไปแล้วทรุดร้าวเอียงนะครับ
ครับอย่างปัญหาแบบนี้ฮะบ้านร้าวเนี่ยฮะยังจะอยู่ต่อได้ไหมฮะหรือว่าควรจะต้องแก้ไขอย่างไรอยากให้ Ceo นุแนะนำทีฮะ
หาวิศวกรในท้องที่ไปดูจบเลยครับ เขาจะบอกนะครับว่าบ้านท่านอยู่ได้หรือไม่นะครับ ถ้าอยู่ไม่ได้อย่าอยู่นะครับ เสี่ยงเกินไปอันตรายนะครับ